มุมกล้อง มันเป็นนำมุมกล้องซื่อๆ ตลกหลายสุเจ้าอะ อย่าไปเชื่อหลาย อย่าไปเชื่อหลาย ของเล่นแนวเนี้ย นำภาพนำเพิบอะ มันเป็นนำมุมกล้อง ตลกขนาดคนเฮา ขนาดกะปอมกาน้อยก็ยังพากันไปกราบไปไหว้มัน <laughs> โคตรตลกเลยคนเฮา ความโลภนี่ ความโลภของเงิน กับความเชื่อ หากินนำความเชื่อนะ คนหากินนำความเชื่อนะ แนวนั้นนะ มันเดินต่อไปบ่ได้ดอก มันต้องไปหาเบิ่งผู้นั้นเบิ่งผู้นี้แหละ ให้ผู้นั้นจับมือซ่อย ให้ผู้นี้จับมือซ่อยแหละ มันจั่งเดินต่อไปได้ มันก็เป็นหุ่นเชิดล่ะ มันก็เป็นหุ่นเชิดที่เขาเชิดแหละบัดนี้ เรื่องราวมัน สีน้ำมันเตียง สีน้ำมัน ดอกขนุน ดอกขนุนของที่รัก ดอกขนุนของที่รัก มุ่นป่าอ้อยขึ้นมาหา ขี้เหล้าโทอยู่โปะยาง บ๊ายบาย จุ๊บ